ข้อสอบแนวนี้เนี่ยนักเรียนในคอร์ส KruBird มักจะลืมนะฮะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า skeptic รูปต่างๆกัน เดี๋ยวว่าเฉลยเร็วๆก่อนเนาะ เฉลยเป็นเด็กผู้ชายครับ เด็กผู้ชายน่ารักน่ารักนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเฉลยละเอียดกัน อันดับแรกเลยนะ นักเรียนจะต้องรู้จัก adjective ก่อน adjective เนี่ยเป็นคำขยายคำนาม เช่นสวยเก่งฉลาดมีความสามารถ beautiful handsome แบบเนี้ย อ่ะครูเบิร์ตยกตัวอย่างคำว่าสวยแล้วกัน ถ้าสมมตินักเรียนอยากแต่งประโยคว่าหล่อนสวยหล่อนใช้คำว่า she หล่อนใช้คำว่า she สวยคืออะไร beautiful ถูกปะ beautiful เนี่ยแหละเป็น adjective ฮะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเขียนแค่นี้มันไม่ใช่ประโยค เพราะทุกประโยคอย่างน้อยเลย ต้องมี subject กับ verb แท้ มันขาดอะไรไป subject มีแล้วคือ she ขาด verb แท้ไป ทุกประโยคต้องมี verb แท้นะเว้ย ไม่มีไม่ได้นะเว้ย เอาทำไงอะฝรั่งเลยตกลงกันว่าเอางี้ ถ้าเกิดเราแต่งแล้วอะมันมีแค่ subject กับ adjective อะถ้าเกิดมีแค่เนี้ยเราก็เติม verb แท้ไปเอง ก็ใส่ verb to be ลงไป ให้เป็น verb แท้ไปซะ แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือนะ ไม่มีความหมาย ถ้า verb to be อยู่หน้า adjective ไม่มีความหมาย ทีเนี้ย verb แท้ต้องผัน she คนเดียว verb แท้ก็เลยผันเป็น is แบบเนี้ยเลยเป็นที่มาว่า adjective ทำไมถึงอยู่หลัง verb to be ได้ เพราะว่าเขาใส่ verb to be ให้เป็น verb แท้ตัวหนึ่ง นึกถึงประโยค she is beautiful ได้เลยนะฮะ ทวน adjective อยู่หลัง verb to be adjective อยู่หลัง verb to be ได้ แต่มันจะมี verb กลุ่มหนึ่งฮะ เรียกว่า linking verb มี verb กลุ่มหนึ่งเรียกว่า linking verb นะฮะ เป็น verb ที่สามารถใช้แทน verb to be ได้ เอ๊ะ ใช้แทนยังไง ยกตัวอย่างหนึ่งคำแล้วกัน เอาคำว่า remain สมมติครูเบิร์ตบอกว่า ทีมเนี้ยเขามองโลกในแง่ดีนะเว้ย มองว่าบริษัทเนี้ยจะทำกำไรได้นะ optimistic แปลว่ามองโลกในแง่ดีเป็น adjective ครูเบิร์ตก็เลยใส่ verb to be ข้างหน้า หน้า adjective มี verb to be ได้ แต่ verb to be ไม่ได้มีความหมายอะไรเนาะ แปลว่าทีมเนี้ยมองโลกในแง่ดี ซึ่งถูกแล้วนะ แต่ครูเบิร์ตอยากเน้นเพิ่มว่า ทีมเนี้ยยังคงมองโลกในแง่ดีเหมือนเดิมเลย อยากเน้นว่าเหมือนเดิมอะไอตัว verb to be เนี่ยไม่มีความหมาย แต่ครูเบิร์ตอยากใส่เน้นว่ามองโลกนี้ในแง่ดีเหมือนเดิม ครูเบิร์ตก็ใช้ linking verb เป็นคำว่า remain ได้ฮะ remain เป็น linking verb ตัวหนึ่ง linking verb สามารถแทนที่ verb to be ได้เลยครูเบิร์ตเอา remain ไปใส่แทน is นะ กลายเป็น remains แบบนี้ ของเดิมเนี่ยเขาใช้ is เนาะ เนื่องจากทีมทีมเดียวก็เลยใช้ is remain ก็เติม s ได้ผันได้ตามปกติ สมมติเป็นอดีตไปแล้ว remain ก็เติม ed ได้ ผันได้ปกติเลยเพียงแต่ไปแทนที่ verb to be วางหน้า adjective ได้เหมือนกันฮะ แปลว่าทีมเนี่ยยังคงมองโลกในแง่ดีเหมือนเดิมเลย สรุปนะ remain อยู่หน้า adjective ได้ มาดูโจทย์ของเราอะทำไมครูเบิร์ตต้องร่ายยาว เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยหน้าช่องว่างมันมีคำว่า re อะไร re อะไร refinance ค่ะ ไม่ใช่ remain เห็นเปล่าแสดงว่าช่องว่างที่หายไปก็มีสิทธิ์เป็น adjective ได้ เพราะ remain มันจะเหมือนกับ verb to be ใช้แทน verb to be ได้อยู่หน้า adjective ได้ แต่ต้องเตือนว่าจริง ๆ แล้ว remain เนี่ยก็อยู่หน้าคำนามได้ มันก็จะเหมือน verb ทั่วไปอะสามารถอยู่หน้าคำนามได้ เช่นเราบอกว่า she remained the leader of the party หล่อนเนี่ยยังคงเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคการเมืองนั้น เห็นไหม remain อยู่หน้าคำนามคือ the leader ได้ ในโจทย์ของเรานะ นอกจากอยู่หน้า adjective แล้ว ก็ต้องอยู่หน้าคำนามได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาตัด choice skeptic ลงท้ายด้วย ic เป็น adjective หรือเปล่าครูเบิร์ต จริงๆ ลงท้ายด้วย ic หลายคำเป็น adjective แต่คำนี้ไม่ใช่ คำนี้ยกเว้น skeptic แปลว่า คนที่มีความคลางแคลงใจ คนที่กังขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ฮะ ผิด เอาทำไมไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดหนึ่งคนเขาต้องใส่ a เป็น a skeptic เพราะถือว่าเป็นนามนับได้ หรือถ้าหลายคนก็ต้องเติม s อันนี้มาเปล่าๆ ปลี้ๆเลย ผิด skeptical เป็น adjective แปลว่าที่กังขาที่สงสัยที่คลางแคลงใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เก็บไว้ก่อน adjective ไม่ต้องมี a an the ข้างหน้าอยู่แล้ว อยู่ลอยๆได้เลย c cat ly เป็น adverb adverb ก็อยู่หลัง verb ได้นี่ครูเบิร์ตอ่ะ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้าสมมติคิดว่าได้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแปล skepticism มันจะแปลว่า ความกังขาความสงสัยอะความไม่เชื่อ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะคำนามสามารถอยู่หลัง linking verb อยู่หลัง remain ได้เหมือนกัน แล้วก็ skepticism เป็นนามนับไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องใส่ a ถ้านับไม่ได้ถือว่าไม่ต้องใส่ a ต่างจาก skeptic อันนี้เป็นคนเลยหนึ่งคนก็ต้องใส่ a แต่อันเนี้ยมันนับไม่ได้ ไม่ต้องใส่ a เก็บไว้ จะมีข้อ B C D เข้ารอบ เราลองมาแปลโจทย์กันนะฮะเขาบอกว่าแม้ว่านโยบายใหม่เนี่ยมันมีข้อดีนะ ถ้าเกิดเอามาใช้เนี่ยโอ้ยพนักงานได้ประโยชน์แน่ ๆ เลย แต่พนักงานหลายคนเนี่ยก็ยังคงอะไรฮะ เพราะว่าฝ่ายจัดการเนี่ยเขาสื่อสารไม่เคลียร์ฮะ แสดงว่าแต่พนักงานหลายคนก็ยังมีความคลางแคลงใจ มีความคลางแคลงใจตอบเป็นข้อ B boy C cat ผิด เพราะแปลว่าอย่างคลางแคลงใจ ถ้าเอา C cat มันจะกลายเป็น แต่พนักงานมากมายยังคงอย่างคลางแคลงใจ คืออะไร ยังคงอย่างคลางแคลงใจ ไม่รู้เรื่องนะไม่เอา D dog ยังคง ยังคง skepticism เป็นความคลางแคลงใจ พนักงานเป็นคนจะเป็นความคลางแคลงใจไม่ได้ไม่ใช่คลองแคลง จะเป็นความคลางแคลงใจไม่ได้ ผิดฮะ ตอบเป็นข้อ B boy เลย พนักงานยังคงสงสัยยังคงกังขาอยู่ไม่เชื่อนะ ว่านโยบายใหม่ออกมาแล้วมันจะดีจริง สื่อประมาณนั้น เรามาดูศัพท์ในโจทย์กันนิดนึงนะฮะ ศัพท์ในโจทย์นะครับมีคำว่า potential แปลว่าที่เป็นไปได้ potential ที่เป็นไปได้ benefit แปลว่าสวัสดิการหรือสิ่งดีๆ สวัสดิการหรือข้อดี lack จะแปลว่าความขาดแคลนฮะ lack ความขาดแคลน และ skeptical แปลว่าที่คลางแคลงใจ ที่คลางแคลงใจ ใครอยากทวนเรื่อง linking verb ไปทวนใน TOEIC Go บทแรกได้เลยฮะครูเบิร์ตย้ำบ่อยมากๆ เพราะนักเรียนมักจะลืมไงว่าหลัง linking verb เป็นได้ทั้งคำนามและ adjective แล้วครูเบิร์ตมี trick ให้ด้วยเนาะว่าถ้าเกิดแปลไม่ออกจะตอบอะไร ลองไปทบทวนดูนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ